อร่อย นัวมัน บอกไว้เลย ใครเอามา แซ่บปิดๆเลยครับ นี่คือแจ่วบองแอบแซ่บ by ดาบยุทธ แหนบด้านหน้าเป็นแจ่วบองแอบแซ่บ by ดาบยุทธ สวยงามอร่ามครับ ทุกคนก็เห็นแจ่วบองเลยใช่ไหมครับ นี่ฮะ แจ่วบองแอบแซ่บ by ดาบยุทธนะครับ อร่อย หนึ่งกระปุก 100 สองกระปุก 200 อร่อย นัวมัน บอกไว้เลย ใครเอามา แซ่บปิดๆเลยครับ โคตรอร่อยครับ นี่ฮะ เพิ่งทำมาใหม่ๆนะครับ นี่ครับ ต้องดูทุกคนได้ดูใกล้ๆนะครับ เนี่ย บอกไว้เลย อร่อยหมดทุกอัน เหมือนกันหมดคำ เพิ่งทำมาใหม่ หมดแล้วหมดเลย แต่ว่าก็เอามาอีกอยู่ ทุกคนต้องรอหมดแล้วนะครับ อร่อยแน่นอนครับ อร่อย อร่อยแน่นอน แซ่บๆ นัวๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้
วันนี้ผมนะครับ ก็เรียกว่าเซียนเพชร เซียนเพชรหรือว่าเซียนเพชรรวยละลายนะครับ
ครับ ผมพ่อยุทธนะครับ นี่ครับ ผมมากับเด็กช่างครับ ตอนนี้ครับ ตอนนี้หลังจากเราไปหาพระแจกหรือพระแย่งมาแล้วครับ เหนื่อยมากครับ ก็เลยมีสินค้ามาแนะนำก็คือ แจ่วบองแอบแซ่บ by พ่อยุทธนะครับ เป็นไง
by ดาบยุทธ
เป็นไงบ้างสรรพคุณ
เนี่ย แซ่บนัวมันแล้วครับ แล้วก็สามารถแก้ความเหนื่อยได้ด้วยนะครับ ใครอยากกินนะกินได้ทุกอย่าง ผักกับผลไม้อะไรก็ได้นะ ข้าวเหนียวก็ได้นะครับ สวย แล้วก็สามารถกินกับแตงกวาก็ได้นะครับ อันนี้นะครับ
ครับ นี่ครับ ทำจากแม่บ้านครับ ทำครับ แจ่วบองแอบแซ่บ by ดาบยุทธ กระปุกละ 100 บาท แซ่บอีหลีครับ ใครกินติดใจครับ กินแซ่บแล้วบอกต่อนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับ ครับ วันนี้ผมพ่อยุทธแสนสองนะครับ
เพชรแสนอุดมนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็มาให้ทุกคนได้ชิมรสแจ่วบองแอบแซ่บ by ดาบยุทธ รุ่นนี้นะ แซ่บนัวมัน อร่อยแซ่บท้อง ใครหาไปหาของดี ต้องเยี่ยมๆ กินดี ชอบดี สองกระปุก 200 หนึ่งกระปุก 100 แซ่บนัวมันนะครับ